มาไมอีมตัใหม่อีกแต่ว่าตีเหรอโหัรอนี่ยตัดน้่ว่าตีเหรอตีหรอหะะสอหฮะ ฮะจาจับกอจับรอมันตีเหรอตีหรอมัปความตมันไส่งมาขับรยนีึนถึงเวลาถึงต้องควมสามารถที่้จิงกูแล้ว Oh